ส่วนกระทรวงแรงงานฮะรองโฆษกประจำสำนักนายกคุณคารมพลพรกลาง ก็ได้มีการชี้แจงฮะกรมแรงงานกระทรวงแรงงานโดยกรมจัดหางานเนี่ยก็ออกกวาดล้างการทำงานของแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมาย ก็คือเจอจับปรับผลักดัน นะ แล้วที่สำคัญก็คือตำแหน่งครูผู้สอนในสถานศึกษา ถ้าเกิดอยากจะจ้างคนต่างชาตินะ จะต้อง นะ มีได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าเป็นใครเห็นเป็นต่างชาติจะมาสอนภาษาต่างชาติได้นะ
เออไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ค่ะ
หากต้องการจ้างเนี่ยก็จะต้องจ้างคนที่มีใบอนุญาตถูกต้อง
ค่ะ
นะแล้วถ้าฝ่าฝืนก็มีผิดด้วย รับคนต่างชาติทำงานไม่มีใบอนุญาตผิดกฎหมาย
ค่ะ
ถูกดำเนินคดีด้วยนะ ส่วนแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในไทย ต่อให้ทำงานอย่างถูกกฎหมายนะที่วันก่อนน่ะที่มีภาพการประท้วงอ่ะ
ค่ะ
ชูป้ายต้องการค่าแรงเพิ่มเติมขึ้นเป็น500 700นะ